สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับกำปั่นกับพ่อก้อยอีกแล้วนะครับผมวันนี้กำปั่นจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดู
สบายดีค่ะ เล่นเกม
รีวิวเกมของกำปั่นในมือถือใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เป็นเกมในมือถือแบบเด็กๆนะครับนี่ก็ฝากให้เพื่อนๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับผม
แบบสาม
คุณพ่อคุณแม่ให้น้องเล่นเกมก็อย่าให้เล่นตลอดเวลานะครับผมต้องแบ่งเวลาให้เล่นด้วยนะครับผมแล้วก็จำกัดเวลาในการเล่นนะครับผมอ่ะวันนี้กำปั่นจะมารีวิวให้เพื่อนๆเล่นเกมอะไรอันนั้นเกมอะไรเนี่ย
เกม เกม
อืม
เกมอันนี้มันเป็นเกมคือเกม
อันนี้เป็นเกมแบบเด็กๆนะครับผม
เกมเด็กๆแล้วเอา
โชว์ให้ดู
เอาให้ เอาให้มันเป็นขนนกได้
ไหนมีลายอะไรบ้างไหนให้เพื่อนๆดูสิ
สีแดงสีสีแดงสีเขียว
อือฮึ
สีฟ้า สีเขียวอ่อน
อือฮึ
สีฟ้า สีสีฟ้าเข้มแล้วสีสีเหลือง
อืม
สีขาวและสีส้ม
ไหนมีเกมไหนที่กำปั่นชอบเล่นบ้างไหนดูสิโอ้มีเกมเยอะแยะมากมายเลยเอ้าทำไมไม่ให้เพื่อนดูล่ะเร็วจังนี่โอ้โหเป็นเกม
เอ้ย
เป็นเกมเสริมทักษะหลายๆอย่างนะครับโอ้โห
จุดปะ เอาจุดปะ
จุดปะอะไรเอ่ยไหนดูสิ
ไหนโฆษณา ตัวอะไร
นี่จุดปะ
ตัวอะไร
ลากตามเส้นใช่ไหมให้ทายก่อนใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหม
ใช่
ลากจากหมายเลขไหนไปเลยถึงเลขหมายเลขไหนลูกอ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ครบแล้วว้าวเป็นตัวอะไรอ่ะ
หนึ่ง กระต่าย กระต่ายตัวหัวใจ
กระต่ายเหรออ๋อเป็นการแบบเสริมทักษะในการลากเส้นนะเป็นเกมเด็กน้อยนะให้น้องๆหนูๆมีทักษะในการใช้กล้ามเนื้อนิ้วโอ้โหอันนี้เป็นรูปอะไรเอาไอแล้วเครื่องบิน
อยากเปลี่ยนอันอื่น
นี่ อ่ะฮะอ่ะเปลี่ยนเกมให้เพื่อนๆดูนะมีเกมอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เสียง
มีเกมเสียงด้วยอืม นี่ อันนี้เสริมทักษะในการใช้กล้ามเนื้อนิ้วแล้วก็ความเร็วในการจิ้มดอกไม้นะ ให้เป็นเสียงเพลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม เสียงเพลงเพราะด้วย
อืม
อืม
มีดวงดาวด้วย
อืม
นั่งดู
มีเกมอะไร
<coughs> มีอีกนี่
โอ้
เยอะเลย
มีโหมดหลายโหมดเลย เดี๋ยวดูสิ อันนี้เปียโน ไหนเล่นเพลงให้เพื่อนๆดูสิ เพลงอะไรมั่ง แน่ นี่ อืม เย้ เพลงอะไร Twinkle Twinkle Little Star ใช่ไหม
ใช่
เป็นเพลงเด็กน้อยอีกแล้ว <laughs> อ่า ก็เป็นเพลงเสริมทักษะในการเล่นดนตรีนะ
เย้
อันนี้เครื่องโหมีเครื่องดนตรีหลายอย่างเลยเหรอเดี๋ยวดูสิ
เฮ้ย มีหมี หมี
เอามีมาเป่า นี่น้องๆหนูๆดูสิ มีเครื่องดนตรีหลายอย่างเลยนะ
มีเอากอง
มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูสิ
กอง
มีกลองด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห มีกลองด้วย
เปลี่ยนกองได้
เปลี่ยนกลองได้ด้วย นี่ เออ นี่ <laughs> เออ อันนี้เครื่องดนตรีอะไรเอ่ย อะไรสักอย่างพ่อก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม นี่ก็เป็นการรีวิว
<laughs> เฮ้ยดู
อะไรอ่ะ เอ้ย นี่มันคีย์บอร์ดฟันแมว แล้วก็เป็นเสียงแมวด้วย เฮ้ย น่า เออ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
มีแมวตลอดเลย
<laughs> เออ แมวแมวแมว <laughs> นี่ เย้ เก่งมากเลยนะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นการรีวิวเกมของกำปั่นนี่ มีอะไรอีก มีเสียงด้วยเหรอ อ่า อันนี้เป็นเสียงสัตว์นะ แล้วก็มีเสียง อะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลย ไหนโชว์ให้เพื่อนดูดิมันมีเสียงอะไรบ้าง
อ่ะ
เอาอันนี้โฆษณาแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ โอ้ แมวน้ำ เอ้ย เสียงปูทำไมเป็นแตกๆแบบนั้นนะ
มู
โอ้นี่เสียงวาฬครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้เสียงโลมา อันนี้เสียงนกอะไร
นกพิราบ
ไม่ใช่ นกนางนวล
นกอะไร นกนางนวล
อือฮึ นี่เพนกวิน เพนกวิน เอ้ย เสียงเหมือนเป็ดเลย
อันอื่น
<laughs> ไหนมีอะไรอีก ดูสิ โอ้โห อันนี้สัตว์เยอะแยะมากมายเลย มีอะไรบ้าง โอ้โห ไก่ขันตอนเช้า เอ้ย อันนี้เสียงลิง เอ้ย เสียงผึ้งระวังโดนต่อยนะ โอ้โห มาเป็นฝูงเลย <laughs> มาเยอะเกินไปไหม <laughs> ไหนมีเสียงอะไรอีก ไหนดูสิ เสียงนกแก้วมาคอ เฮ้ย อันนี้เสียงนกยูงนะ นกยูง โอ้ย เสียงนกฮูก นี่เสียงหมาจิ้งจอก เสียงหมาจิ้งจอก เสียงเป็ด
เจ็บ
แกบแกบ ไหนมีอะไรอีก มีอะไรอีกอ่ะ โชว์เพื่อนๆอีกอันนึงแล้วกัน โอ้ อันนี้เสียงกระดิ่ง โอ้ เพราะมากเลย
เบลลี่เสียงกบ
ไหนคะ
ดูกัน ดูเอ้ยกดผิด
กดผิดแล้วกด X ออกไป
น่ะ
อือฮึ
มีเสียงกบอยู่นะ
ไหนเสียงกบ
นี่ไง เดี๋ยวรอก่อนอ่ะ
อือฮึ เสียงกบ โอ้โห อ๋อ มีเสียงกบหลาย หลายเสียง เสียงเขียดหรือเปล่า กบตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้โห มีเสียงกบหลายเยอะเลย
เหมือนจริง
โอเค รีวิวเพียงเท่านี้ละกันนะกำปั่น โอเค อ่ะ จบคลิปหน่อย บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะวันนี้
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำปั่นด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ